กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตาม และกดกระดิ่ง แจ้งเตือนจากทรัพย์เทวดา ด้วยนะครับ
อันนี้แอดก็จะถามความฝันของเด็กคนนี้นะครับ วันนี้เมื่อคืนฝันดี ฝันว่าปู่ดำฝันเห็นปู่ดำนะครับ เดี๋ยวจะให้ให้น้องพูดให้ฟังนะครับผม เอาลาฝันว่ายังไง
เอ่อ มื้อคืนปู่ฝันว่าปู่ดำนอนอยู่ได้ยินเสียงระเบิด ก็เลยปู่ดำก็ออกมาเบิ่งก็เอิ้นรวมพลข้าศึกมาโจมตี ปู่ดำเอิ้นรวมพลสาม สามร้อยคน
รวมพลสามร้อยคน
แล้วก็
เตรียมรถทุกคัน
เตรียมรถถังสี่คัน
ที่ตัวบอกที่แรก
เตรียมรถถังสี่คัน
แล้วก็เตรียมทหารไปสามร้อยนาย
เตรียมทหารสามร้อยนาย
ปู่ดำก็ขึ้นช้างสามหัว
ปู่ดำขึ้นช้างสามหัว
ปู่ขาว เอ้ย เอ้ยเก้าเก้าหัว
สร้างจักหัว สร้าง
ปู่ดำขึ้นช้างเก้าหัว
เออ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 
แล้วก็ปู่ขาวขึ้นช้างแปดหัว
ปู่ขาวขึ้นช้างแปดหัว
แล้วก็ปู่ขาวก็นำทัพ แล้วก็ปู่ดำก็นำทัพ แต่
ปู่ขาวนำทัพ ปู่ดำนำทัพ
เขา ตอนแรกเขามาตะลุมบอนก่อน
ปู่ขาวมาทีหลังมันบ่ ปู่ดำปู่ดำนำทัพนำทัพเราเป็นไอ้ปู่ดำเอ้า
ปู่ดำก็ขี่ช้างเก้าหัว ช้างมันก็เหยียบคนตายไปห้าร้อยคน แล้วก็เหลืออยู่สองพัน
ช้างเหยียบคนตายไปห้าร้อยคน
ห้าร้อยคน แล้วก็ปู่ขาวก็ออกมาก็ใช้ช้างเหยียบอีกห้าร้อยคนก็เหลืออยู่สองพันคน แล้วปู่ขาวก็เอาดาบฟัน ฟันไปเจ็ดร้อยคน แล้วก็ปู่ดำฟันไปเจ็ดร้อยแปดสิบหกคน
แปดสิบหกคนเจ็ดร้อยแปดสิบหกคน
แล้วก็ แล้วก็ตะเขาก็ไปเอิ้นทหารมาอีก
ผู้ใดไปเอิ้นเขาน่ะ
เอ่อ ทีมเขาไปเอิ้นมา
ทีมเขา ผู้ดำใส่ชุดแบบใด
ใส่ชุดแบบ
แบบใด
ปู่ ปู่ขาว เอ้ย ปู่ดำใส่แบบ เอ้ย ใส่สีส้มส้มแดงแดง
แบบ แบบนี้ติ
ที่มีส่งแดงๆอยู่ทั้งหลัง
บ่บ่บ่เราว่าใส่ชุดชุดสีนี่ติ สีนี้สีนี้ถ้ามันไปเว้าให้ฟังอยู่กุฏิเมื่อคืนมันว่าเอออยู่เมื่อตอนเช้ามันว่าใส่ชุดสีนี้
ปู่ ปู่ดำใส่ชุดสีนี้ไปรบ
พูดอะ
ใส่ชุดสีนี้ไปรบนะครับ
หมวกนี่ใส่หมวกแบบนี้หมวกนี้
แล้วก็ใส่หมวกดำนะครับใส่หมวกดำ
แต่ว่าแต่ว่าเพิ่นตัวเพิ่นเป็นผู้นี้
ใส่หมวกดำ
ตัวเป็นผู้นี้บ่ผู้อยู่ต้น
แต่แต่รูปร่างรูปร่างเหมือนเหมือนองค์นี้นะครับเหมือนรูป
อืม
อันนี้นะครับผมท่านผู้ชม
มันมันมันเว้าบ่ทันหมดเด้ฟังถามมันเว้าตัวเขาเหลือเขาเหลือจักคน
เดี๋ยวจะ ต่ออีกทีหนึ่งนะครับ
เหลืออยู่คนตอนเช้า
ก็ปู่ดำก็ไปเอิ้นมาอีก
เขามีคน
หนึ่งพันคน ปู่ขาวก็ไปเอิ้นมาอีกหนึ่งพันคนก็เป็นสองพันคน
เออ
แล้วทีมเขาไปก็ไปเอิ้นมาอีก สี่หมื่นคน
เขาไปเอิ้นคนมาอีกสี่หมื่นคนเขาหลายกว่าตินี่
อืมแล้ว
เขาหลายกว่าแต่ที่แรกแล้วแม่นบ่
แล้วก็ เขาก็ โจมตีมาก่อน แต่ปู่ ดำก็ ใช้ช้าง ขี่ไป เหยียบ ให้ทหารไป แปดร้อย สิบสองคน แต่ปู่ขาวเหยียบไปแปดร้อยคน แล้ว ก็เหลือ
เออเพิ่นเพิ่น
แต่ปู่ดำกับปู่ขาว แต่ปู่ขาว เสียไปไส
ผู้เออภูเขาหายติตอนสุดท้าย
ก็บ่รู้ อืมแล้วอยู่ดีดีก็
มันจั่งใด
แล่นออกมา
ผู้ใดแล่นออกมา
ปู่ขาว
เออมาแล่นออกมาอีกเป็นแดบัดนี้พอแต่แล่นออกมา
แล้วก็ ถือดาบออกมาสองเล่ม
ดาบสองเล่ม
แล้วปู่ดำก็ลงช้างมา ชักดาบออกมา อีกสองเล่ม
เขามีจักคนตอนนั้น
สี่หมื่นคน แต่ช้างเหยียบไป เอ่อ ช้างปู่ดำเหยียบไป เอ่อ สองหมื่นคน ช้างปู่ขาวเหยียบไป อีกสองหมื่นคน แม่ทัพ เอ่อ ทีมเขาก็มา อีกสองคน แล้วก็มาต่อสู้กับปู่ดำกับปู่ มาต่อสู้ปู่ดำกับปู่ขาว ปู่ขาวสู้อีกคนหนึ่ง แต่ปู่ดำอีกสู้สู้อีกคนหนึ่ง
โอ้สู้กันเพิ่นต่อสู้แต่หัวหน้าแต่หัวหน้าสู้กันติบัดนี้
อืม อืม แล้ว ปู่ดำก็ถูกขว้างหอกใส่
ใส่ใส่
เสื้อ
ใส่เสื้อเสื้อ เสื้อใส่เสื้อถือช่วงไหน
ช่วงหม้องเอว
ช่วงเดียวบัดนี้เป็นผู้ดำเป็นหยังบ่
ช่วงเอว
บ่เป็นหยังเพราะว่าถูกแต่เสื้อ เพราะว่า
ถือแต่เสียเป็นเสียเกาะบ่
ถือใส่เสื้อ
อืม
คล้ายๆมีแนว
อืม
แนวกันไว้เนาะ
แล้วก็ ปู่ดำก็ฆ่า เอ่อ หัวหน้ากองได้ไปคนหนึ่ง ปู่ขาวก็ฆ่าไปได้อีกคนหนึ่ง แล้วก็ตื่น
ตายเบิดบ่บัด
เขาเรียกคนเขา
หมด
เขาตายเบิดบ่
เรียกคนคนสุดท้ายเขาเรียกคน
เอ่อ เหลือคนเดียวแต่เขา
สู้กันกับผู้ใดสู้กันกับผู้ดำ
แล่น แล่น เขา
เขาก็สู้กันกับผู้ดำอย่างนี้
เขาหนีเขาหนี
เขาหนีเขาขี่
เขาหนี
เขาหนีเขา
ม้าหนี
เขาขี่มาหนี
ที่มานี้
อืม
วางเด่น
ตอนที่แรกคือว่าเสียงระเบิดมาดิเตรียมมาสู้กันบัดนี้ปู่ดำเตรียมบอกเตรียมคนเนาะโอ้
อืม
เราตกลงสิตีเป็นตัวเลขหยังนะปู่
เอาบัดนี้เบิ่งเลขน้ำมนต์ประกอบ
นี่นะครับ ขันน้ำมนต์นะครับ ขันน้ำมนต์หลวงปู่ถมนะครับ ก็สังเกตดูนะครับว่าเป็นตัวเลขไหนครับ ใช้
ใครเลขหก
ดุลพินิจของแต่ละคนนะครับ
ใครเลขหกเลขศูนย์เลขสาม
ว่าเป็นตัวไหนนะครับ แต่หลวงปู่บอกว่าเป็นมีเลขหก
เลขศูนย์เลขสาม
แล้วก็มีเลขศูนย์มีเลขสามนะครับ
เลขสาม
อันนี้คือเลขสามครับ อันนี้ก็มีเลข
คันคันเบิ่งทางนี้ที่เป็นเลขหกเบิ่งเบิ่งหัวทางนี้หัวหัวเบิ่งทางนี้
มีเลขหกนะครับ ไม่หกก็เก้านะครับ สลับหัวกันนะครับ
แต่ศูนย์นี่น่าจะมานะ
แล้วก็มีเลขศูนย์ล้อมรอบเลขหก
แต่ตัวนี้ดูดูก็คล้ายเลขสามเลขหก
เลขหกไว้
สามหกศูนย์น่ะวงกลมเนี่ยแล้วตัวนี้ก็เลขสามแน่นอนแหละ
อันนี้ก็เป็นสาม เป็นเลขหก หรือจะเป็นเลขเก้าก็ได้นะครับ
ก็ใช้เทียนเล่มเดียวอ่ะ
ครับ ใช้เทียนเล่มเดียว
ก็ขอที่ศาลปู่นั่นแหละหลวงปู่ไม่ได้ทำหรอกขอที่ศาลก็ให้ญาติโยมเขาดูเอา
หลวงปู่บอกขอที่ศาลปู่ครับ
ขอเมื่อคืนนี้
ทำเมื่อคืนนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมสังเกตดูนะครับ ว่าเป็นตัวเลขตัวไหนบ้างนะครับ ตามนี้นะครับ ไม่แน่อาจจะมีหนึ่งด้วยหรือเปล่าปู่ มีเส้นนี้ด้วยนะครับ ก็ให้จับเอานะครับผม ว่าเป็นตัวเลขตัวไหนบ้างนะครับ
แล้วก็สัมภาษณ์เอาสัมภาษณ์นี่ยังไงเอาสัมภาษณ์นี่เอานี่เตรียมได้เดี๋ยวสิให้สัมภาษณ์ผู้นี้เดี๋ยวจะเบิ่งเด้อเอาเสียบ
เดี๋ยวจะมีคลิปเสียงให้ฟังนะครับผม
โยมเขาฝันเกี่ยวกับที่นี่นะ
เอ่อเกี่ยวกับ เกี่ยวกับความฝันของที่นี่นะครับ ทางโทรศัพท์นะครับ
เดี๋ยวต้องรับดูต่อ
ตอนนี้ปู่ก็กำลังติดต่อคุยอยู่นะครับ
บอกกับพ่อยี่ด่วนๆเลย
โอ้ย โอ้
เออเว้าเรื่องความฝันโปรดภัยญาติโยมเฮาฟังนะ ผู้พอพอศักดิ์พอสมศักดิ์พออิฐเนาะ
ฝันไหมเหมือนบ่
เออมื้อคืนมื้อคืน
เมื่อคืนนี้ อันฝันว่าปู่ดำเพิ่นตาย อันเพิ่นตายแล้วเพิ่นดอยไว้อยู่ทั้งกุฏิเมื่อทั้งศาลา บาดนี้เดี๋ยวเห็นกะโลกมันเหลื่อมยำยากอยู่ บาดนี้ก็เลย มาถึงงานที่ว่าเผา ก็เลยยางมามาเบิ่งเมียนเพิ่นเผานี่มันเป็น เพิ่นก่อเพิ่นเทปูนเป็นปูนเฮ็ดหินขัดเป็นบล็อกไว้ บาดนี้เพิ่นก็ผ้าหามมาก็บ่เป็นไผก็เป็นผมเนี่ยผ้าหาม บาดก็มีผู้หนึ่งถามว่า สิไปย่างสิย่างไปทางไหนผมก็เลยว่า ย่างเอาของขัวปูของไว้ มันจะศักดิ์สิทธิ์ เขาจะสิย่างทางซ้าย บาดนี้ก็ว่าจังซั่นแล้วปรากฏว่าเห็นพระองค์หนึ่งผู้ใหญ่ เพิ่นก็ย่างก่อนเพิ่นก็มาเอาฝ่ายจูงบาดนี้พระผู้ใหญ่ผู้นั้น เพิ่นหนีจากหูลงมาปรากฏว่า หมู่เพิ่นนั่งอยู่ หมู่พระเพิ่น บาดเพิ่นก็ไม่ย่าง ย่างย่างก่อนบาดนี้แต่ว่าหามโลงน้ำกันหลายคนนี่ย่างอ้อมอยู่ เดี๋ยวเบิ่งคือจักที่มันอยู่ศาลปู่ดำเดี๋ยวเบิ่ง พ่อดูว่านี่ย่างอยู่หั่นน่ะนะบาดนี้ ย่างอ้อมอยู่แล้วล่ะ ได้สามหอบพอดีก็เลยว่าง ก็เลยไปไปเอาว่างบาดนี่ว่าซั่น เราหามก็หามบ่ได้บาดเพราะผมว่าหูนั่งนักจังได๋บุเอาว่างที่ใต้ดีบาด บาดยกมันขึ้นมากันหามยกขึ้นยกขึ้น
ตัดเลย
ยกขึ้นยกขึ้นข้างยกเก่งที่ก็บ่ขึ้นครับโจมยังงางงางอยู่บาด